สวัสดีครับ กับผมชื่อเด็กชายปวรปรัชญ์ คงเปี่ยม กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1 โรงเรียนวัดลาดเป้ง นำเสนอคุณครูณัฏฐกิตติ์ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ในหัวข้อเรื่องของดีประจำท้องถิ่นของเรา พวกเราได้มาศึกษาการทำน้ำตาลมะพร้าวที่เตาตาลบ้านสวนมะพร้าว ก่อนที่เราจะมาศึกษาร่วมกัน เรามาฟังประวัติความเป็นมาของน้ำตาลมะพร้าวก่อนเลย น้ำตาลมะพร้าวได้มาจากมะพร้าว เดิมผลิตอยู่มากในเมืองสามสมุทรคือ สมุทรสาคร สมุทรปราการ และสมุทรสงคราม แต่ทุกวันนี้ผลิตอย่างมั่นคงอยู่ที่สมุทรสงคราม การทำน้ำตาลมะพร้าวของจังหวัดสมุทรสงคราม โดยเฉพาะจุดประสงค์ คือปลูกเพื่อเก็บผล โดยเอาเนื้อและน้ำในลูกมะพร้าวมาประกอบอาหารของคาวและของหวาน หรือนำมาทำน้ำมันมะพร้าว 2. ปลูกเพื่อเก็บน้ำหวานหรือที่เรียกกันว่าน้ำตาลสดเป็นต้น สิ่งแรกที่เราได้ศึกษาในการมาเตาตาลบ้านสวนคือ คุณลุงชินได้สอนพวกเรามัดคบเพลิงในการจุดเตา ใช้เป็นทางมะพร้าวแห้งมามัดรวมกัน แล้วใช้ไฟจุดใส่ลงไป แล้วค่อยนำฟืนหรืออย่างอื่นใส่ลงไป หลังจากนั้นพวกเราได้ล้างกระบอกที่ใส่น้ำตาลสดจากต้น ที่ใช้ขัดกระบอกทำมาจากส่วนของกอจากที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่นของเรา หลังจากนั้นคุณลุงชินได้สอนการชั่งน้ำตาลที่เสร็จสมบูรณ์ คุณลุงบอกว่าน้ำตาลจะเป็นรูปลักษณะตามที่ลูกค้าต้องการหรือสั่งเอาไว้เป็นต้น ต่อมาคุณลุงได้พาเข้าสวนมะพร้าวมาสาธิตวิธีการปาดตาลที่ถูกต้อง คุณลุงบอกว่าต้องปาดทีเดียวเร็วๆ เพราะจะทำให้งวงอยู่ในทรงที่สวย และทำให้น้ำตาลสดไหลได้ดี ถ้าปาดหลายทีอาจจะทำให้งวงช้ำและได้น้ำตาลที่ไม่ดี พอปาดเสร็จให้นำกระบอกมาครอบเข้าไป แล้วใช้เชือกผูกไว้กับทางมะพร้าวเอาไว้ แล้วใช้ผ้าครอบ เอาเชือกผูกไว้อีกที เพื่อไม่ให้ผึ้งเข้าไปกินน้ำตาลข้างในที่เราปาดไว้ เสร็จเราก็ได้มาลองปีนต้นมะพร้าวกันดู คุณลุงได้สาธิตการปีนให้พวกเราได้ดูจากต้นเล็กๆ เพราะถ้าเกิดไปต้นใหญ่อาจเกิดความไม่ชำนาญอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ แต่ด้วยความทันสมัยของเทคโนโลยีที่เข้ามาเลยทำให้เตาตาลส่วนมากในปัจจุบันใช้เครื่องจักรมากกว่าคน เพราะช่วยลดปริมาณคนในการทำงาน ทำให้เห็นคนทำในปัจจุบันน้อยมากขึ้น ผมขอจบการนำเสนอของดีประจำท้องถิ่นไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ